CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับและนี่คือตัวละครที่ผมสนใจนะครับผมนี่คือ Raz ที่ buff มาใหม่ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่ชิ่ง skill 2แป๊บนึง ชิ่งแบบ คือพอดี แสดงว่าใจเราตรงกันโอ้โห ใส่เลยเลเวล1แรดโคตรเก่งครับบอกเลยครับมวยเราโคตรเก่ง นะครับ ยังไม่ได้เห็นชิ่งอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราชนกับเคนนะครับ เอาเป็นรองเท้ากายภาพเลย แค่นั้นนะครับ เราจะสวนเขาได้แน่นอน ถ้าเกมไม่ตามมากเกินไปนะ แล้วก็เวลาที่เราชิ่งนะครับ กับ creep จะโดน damage เต็มๆแต่ถ้าเป็นฮีโร่จะโดนลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ
道も楽しい
เดอเห็นไหม
新しい
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย อ๋อ ฝันเป็นจริงนะครับ ต่อยทะลุ มันไม่เชิงทะลุเพื่อนๆมันเชิงชิ่งมากกว่า ถ้ามันทะลุมันต้องทะลุ สามแล้ว buff อะไรวะ cooldown ไวจัด อ๋อ skill นะครับ <laughs> ไม่ได้ buff เรื่อง skill นะฮะ ความแรงอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มาเล่นกันต่อฮะ แต่ว่ามันมีหลอด passive ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะเพื่อนๆไอ้ตรง2หลอดเห็นไหม เราจะได้แบบว่า ไม่ต้องเดากันแล้วปกติผมก็บางทีก็ต้องเดานะเดินเดินเฮ้ย stack มันครบหรือยังวะอะไรอย่างงี้นะเฮ้ย ตาฝาดปะวะอะไรคอสคิว ตามฝาดวะน้อง มันคอสเลยหรอ ป่ามันอยู่นี่แล้วเคนไปข้างล่างเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิเพื่อนเรานี่ว่าโดน มึนเลยวะเนี่ย โอ้แตกสลายครับจังหวะนี้ อาจจะเคลียร์ creep เร็วขึ้นนิดหน่อยนะ เดี๋ยวลองเล่นก่อนนะปึ๊บชิ่งมันน่าจะโดนทะลุ3ด้วยว่ะเอาพูดตรงๆนะ <laughs> ได้คือเอาศอก เกมบอก กู buff ให้มึงละ มึงจะเอาชิ่ง3ชิ่ง2ไม่พอใจจะเอาชิ่ง3 โอ้โหไม่ถึง
Enemy bloodbath.
โอเคครับตอนนี้ผมก็ต้อง ระวัง carry ที่จะขึ้นมาเติมด้วยนะฮะ ยังไงสิ อ้าว สอง buff มังกรก็ไม่ได้ dark ก็ไม่ได้โอเค มาจ้าต่อยให้นะเนี่ย นี่โดนเนื้อมาด้วยนะมาจ้า นี่นายต่อให้เลยเนี่ย ป๊าบต่อย ยังเรียกว่ายังไม่มี damage ครับ ป๊าบ อีกทีมาเดี๋ยวเรา passive เตะครับป๊าบ โอ้โหไม่ได้ใกล้เคียงเลย ต้องไปเคลียร์กลางเดินเดิน ฟิก หนึ่งงัดกลับโอ้โห รูนไม่ใช่รูนครับพลังแฝงไอ้ยา พลังแฝงโล่ครับ
Has been defeated.
นี่
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเอาดีๆ จะได้รีวิวไหมในเกมนี้รู้สึกว่า จะได้รีวิวเกมแม่ <laughs> ไม่ได้พักได้ผ่อนเลย ล่างโดนรัวๆ คอมโบสจวตรอเรียครับ
Enemy legendary.
ถามว่าเคลียร์ creep ไวขึ้นไหมมันก็ไวขึ้นนั่นแหละเพื่อนๆแต่ยังไม่สะใจพอถ้าพูดกันรีวิวกันตามตรงนะครับ ตาย ปั๊บ หลังค่าเลยพระคุ้มค่านะพี่ ไปด้านล่างบ้างดีกว่า ไม่ไหวแล้ว แต่ไม่มีอติเล่นด้วยนะครับ
Your tower has been destroyed.
กลางก็เหมือนจะตายไปแล้ว มาถึงป้อมแตกนะครับ เหมือนจะแตกไปแล้ว หมัดหนึ่งหมัดเดียวทูเฟิร์มอะไรไม่เคยมาดู ลูกใต้คำได้ แต่เอาไหมอย่ารู้ ปิดเลยเพื่อนในป้อม โหเกมนำละเอ้ยทุยเกมนำละห้าวจะเอ้า ได้ชัดดาวไปเลยจังหวะนี้ สรุปมันอ่อนลงจริงไหมเนี่ยมาจ้าเนี่ย มาเรื่อยๆครับโหแล้วเพื่อนแต่ยังโดนดีกับไม้ครับร็อกซี่ จับ3จับ4ไม่มีแต่ตัวแบบบัฟครับนาทีนี้เฮ้ยฝั่งเราตัวบัฟเยอะไปถึงขนาดนี้นี่ว่านี่ว่าชิงเราจะ แล้วเรา ชิงอีกทีนะ ถ้าเป็นแพทเก่า เราไม่ได้โจ๊กเกอร์แบบนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งใจวัยรุ่นอันติเคลียร์เลย <laughs> นี่ครับนี่คือคำตอบว่า สรุปมันเคลียร์ไปจริงว่ะพี่นะครับอันติแม่งเลย
Your team has destroyed a tower.
ชน 3 เดี๋ยวสักประมาณกลางเกม กลางเกมนะเพื่อนๆผมอาจจะเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันเวทนะครับช่วงแรกเอาไว้กันเคนก่อนแต่ว่าเล่น late game ถามว่าตายไหมเจอเคนนะครับผมว่าตายอยู่ดีเพราะผมไม่ค่อยได้ออกแบบว่า ของกันเท่าไหร่นะก็จะเล่นเป็นสาย damage เลยสับ Raz มวยไทยของเราเนี่ย เฮ้ยวันนี้ว่าเป็นกอเนี่ยโอ้ยกอเนี่ย กอ โคตรไม่ดักใครเลย แม่งอยู่ตรงนั้นกันเต็มเลยกอนโอ้โหหมาม่วงไม่เห็นผมแล้ว
Tower has been destroyed.
GG ดีครับ
An enemy has been defeated.
แต่เพื่อนเก็บเคนมาได้แล้วด้วย การเปิดตาจาก
Your team has destroyed a tower.
เฟนิกซ์นะครับผมเอา
An enemy has been defeated.
1 2 passive รอ
Dragon and Slayer
รอ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อย่ามาเด้โอ้โหเหมือนบีฟมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้จ้างหน้ามานะครับเนี่ย โอ้โหพูดเหมือนบีฟมา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs>
โจมตี Dark Slayer
ชิงไปก่อนนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะ ถ้าแบบหมัดแรงๆปุ๊บอะเคลียร์คลิปก็ได้อยู่นะครับ
โจมตี Dark Slayer
ถือว่ามันเป็นจุดอ่อนหลักๆของมวยเลยเนาะ ที่แบบว่าเคลียร์คลิปช้าเดินเลนช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องของการดักหรือว่า burst damage ก็ต้องยกให้เขาจริงๆครับสำหรับตัวนี้ สวัสดีครับผม
Ally has been defeated.
นี่ก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆละ
Ultimate.
ไม่ตำ damage มันแรงแปลกๆปะวะ สังเกตหลายทีแล้ว เกมไม่ได้นำนะเพื่อนๆโจ๊กเกอร์ไม่ก็ ซัดไปแบบ
Onslaught.
ผมต้องออกมาเลยครับไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างเมื่อกี้ แปะทีมีร่วงครับ เดี๋ยวลองเล่นไปก่อน ผมเล่นมวยค่อนข้างบ่อยนะครับ
Bloodbath.
ไม่แน่ใจว่าทำไมมันแรงแปลกๆวะ การเคลียร์คลิปเนี่ยปกติเราผมหนึ่งตึ๊บ แล้วงัดอีกหนึ่งทีอ่ะ งัดอีกหนึ่งทีคลิปไม่ตายนะ แล้วของผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยครับมีแค่อโพคาลิปแล้วก็เจาะก่อเวทถ้าตามปกติแล้วอ่ะ ผมเล่นมวยใช่ไหมมันจะต้องต่อยอีกประมาณทีสองทีเท่าที่จำได้นะครับมันรู้สึกแปลกๆว่าเอ้ยทำไม damage ไม่แปลกๆหรือว่าผมคิดไปเองอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวขอลองไปเรื่อยนะครับเรื่องการเคลียร์ creep ด้วยต่อยฮีโร่ด้วยนะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลับมาแบบนี้อันนี้ตายแน่นอนเพราะว่ามีติดบูมติ๊กครับ ตายเลือดประมาณนั้นโดนหมัดมวย
Dominating.
หมัดมวยเหล็ก เนี่ยเติมช่องว่างเอาเองครับ เอ๊ะอยู่ไหนครับเนี่ยต่อยไปเรื่อย อยู่ในป้อมว่ะ ไม่โดน
こっちだよ。
ทีเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย หลบเก่งนะวะ แล้วถ้ารัดบูเพื่อนจะด่าผมไหม ได้ไปดีกว่าครับล็อกซี่เราไม่ค่อยได้ใช้
Enemy onslaught.
มาที่ Star of No นะครับผมตอนนี้ระ damage เราโคตรจะแรงแล้วนะเพื่อน ชิ้นที่เหลือผมคิดว่า สมุดเขียว เน้นแรงเลยเกมนี้คือแบบ ใส่อะใส่เป็นใส่เกมนี้ เช็ค
たまには寄り道も楽しいよね。新しい発見があ
เช็ค โอ้ไปเช็คได้แบบวัด รั่วๆมาก ตายนะครับเนี่ยเราปิดสุดเลยครับ ต้องกลับไปแน่นอนในจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
ไม่เอาขึ้นดาบเวทมาด้วยครับ ดาบกันเวท เงินเราค่อนข้างรวยครับมีโจ๊กเกอร์จะขึ้นเป็นทอยแล้ว บิลฮาฟฮาฟริงมา เบลครึ่งเขาเรียกเบลครึ่งฮาฟริง แต่ถ้าลิงฮาฟนี่คือลิงจักๆนะครับ รักจริงๆนะฮาฟ ไม่มีอะไรพูดนะคนไทยผมก็พูดไปเรื่อยอย่าไปฟังผมมาก <laughs> ช่วงในการฟาร์มเนี่ย เอาเรื่องการเงินโอเคเราเปลี่ยนเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ ตัวที่มันเก่งขนาดนี้ก็ต้องมาลองใน offlane นะฮะ1 2เก็บ stack แผ่นนี้ก็มีบอกเลยครับ
Shut down.
โอ้แม่งโอ้โห16 kill มาใช่เหรอวะ ต่อย จึ๊บ ต่อย เฮ้ย แปลกๆว่ะ แปลกๆแต่มันไม่ได้ buff damage มานะเพื่อนๆเอาไป2
You have defeated an enemy. Double kill.
โอเคเดี๋ยวขอ ทำเลนแป๊บนะครับตอนนี้ก็จะตัดไปที่15แล้วนะครับ14 นาทีครึ่ง
ยังไม่เกิด
อันนี้เตือนเพื่อนไว้ก่อน ผมก็ต้องทำเลนบนไว้ แล้วมาเลยครับสมุดเขียวตอนนี้ของตันไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วโดนจับแบบนี้ไม่ตายครับ flicker ออกไปได้แต่ว่าเสีย flicker ไปแล้วผมก็น่าจะล้วงง่ายขึ้นนะครับ
ฟ้าเรายังไม่เกิด
มีการบอกว่า buff ฟ้าเรายังไม่เกิดด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับคนไทยพูดไปเรื่อยมีอะไรก็พูดไว้ก่อน ไปดีกว่าเหมือนโจ๊กเกอร์ไม่จะขึ้นมาแล้วว่ะ เฮ้ย เอา
Team has destroyed.
เอา อุ้ยเคน อุ้ยมาดิ โลโลเพื่อนโลแคลรี่มันโอ้โหมันโลตรงไหนวะนะ โอ้ดอเรียไม่ฮิวให้เต็มหลอดเลยพี่ ไปไหนวะ หนึ่งหมัด หนึ่งหมัดเข่าซ้ายหนึ่งหมัดเข่าซ้ายกาแล็กซี่เว้ยเนี่ยเข่าซ้ายกาแล็กซี่เว้ย แม่มาปิด3ครับ ไว้ในสมรักคำสิง ปิด3ก็ปิดจานบาสไม่ได้ว่ะ เอ้ยเว้ยดูดิ เอา โอ้ โทษทีว่ะผม เลยป้าย เกิดมาเราแพนมาตรงริทึมนี้แล้วจับ2ครับล็อกซี่แพทนี้ครับ
An enemy has been
ต้องไปลองเล่นบ้างแล้ว จับ5ผมมันจะจับยังไงวะจับ5 2นี่ก็ถือว่ายากนะ ยังไม่รู้ด้วยว่าวงมันจะกว้างขนาดไหนครับหรือว่า ปรับยังไงมาอันนี้ก็น่าจะจบแล้วครับ เพื่อนทำไว้หมดเลยครับไม่ได้ทำเลยครับ
An ally has been defeated.
เอาไปเลยละกัน แต่เรื่อง damage ผมน่าจะคิดเองเพื่อนๆมันเคลียร์ creep ไวเคลียร์ creep หลุมปกติมันจะต้องต่อยสักที ไม่ก็2ทีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับราสมวยไทยหรือว่าน้องกรของเรานะครับที่ buff ขึ้นมาใหม่ก็ รู้สึกชอบนะครับแต่ยังไม่สุดอยากให้สักชิ่ง3หรือว่าทะลุ creep ไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้น กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ